สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ครัวคุณแมว Meaw Smith Style at Home กลับมากับเทศกาลคริสต์มาสนะคะเออวันนี้พี่แมวจะมาบอกวิธีการทำเอ่อฟรุ๊ตเค้กนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องไปทำเอ่อการหมักผลไม้ก่อนที่เราจะมาทำฟรุ๊ตเค้กกันเนาะไปดูกันค่ะว่าพี่แมวมีผลไม้อะไรกันบ้างนะคะ และมีส่วนผสมอย่างไรบ้าง และวิธีการทำนะคะ ไปติดตามค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะผลไม้ก็จะมีหกอย่างนะวันนี้พี่แมวใช้หกชนิดเลยนะคะสำหรับผลไม้อบแห้งนะพี่แมวจะเอามารวมกันเองใครจะซื้อผลไม้มิกก็ได้นะ อ่ะพี่แมวก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะอันนี้เป็นเชอร์รี่นะคะเอาเม็ดออกด้วยนะถ้าเกิดมีเอาเม็ดออกด้วยนี่กีวีค่ะอันนี้ก็เป็นมะม่วงนะ ใครจะใช้สับปะรดแทนก็ได้อันนี้เป็นพุทราเชื่อมพี่แมวชอบพุทราก็เลยใส่พุทราไปค่ะพุทราแห้งเชื่อมเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบอบแล้วนะคะอันนี้อบไว้แล้วค่ะ แล้วก็มีลูกเกดใครจะใช้ลูกเกดดำลูกเกดเหลืองก็ได้ค่ะ มาค่ะเรามาชั่งผลไม้ที่เราหั่นเอาไว้ก่อนนะคะ ผลไม้ที่เราจะหมักนะ เราจะเอามาชั่งรวมกันเลยทุกชนิดเลยทุกอย่างเลยนะคะหกอย่างนะ แล้วแต่ท่านผู้ชมมีอะไรมากก็ใส่ไปอันไหนน้อยก็ใส่ไปนะคะก็ทุกอย่างก็ให้ได้สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ อันนี้พี่แมวก็กะเอานะ <coughs> ถ้าท่านผู้ชมมีกีวีมากก็ใส่กีวีมากก็แล้วแต่นะอันนี้ไม่ว่ากันนะหรือว่าใครจะกะเอาเท่าๆกันก็ได้เนาะ เพราะว่า สองร้อยห้าสิบกรัมเนี่ยพี่แมวใช้หกชนิดแต่ถ้าเกิดใครจะใช้เออห้าชนิดก็ได้นะห้าอย่างก็ได้ผลไม้ก็อย่างละห้าสิบกรัมแล้วกัน อ่าพี่แมวก็จะเอ่อชั่งเอ่อเม็ดมะม่วงลงไปด้วยนะคะเม็ดมะม่วงหิมพานต์ อันนี้อบเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปเลยถ้าเกิดใครชอบมากก็เพิ่มไปค่ะ ทำให้เนื้อเค้กอร่อยด้วยนะ แล้วก็ชั่งให้ได้ละกันค่ะ เลยมานิดหน่อยไม่เป็นไรหรือว่าขาดนิดหน่อยไม่เป็นไรนะอย่าไปซีเรียส เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอ่อเก็บผลไม้เอ่อไว้แต่งหน้าด้วยนะคะ แต่ถึงยังไงรวมกันแล้วเนี่ยให้ได้เอ่อสองร้อยห้าสิบนะคะ อ่ะมาเดี๋ยวจะใส่ลูกเกดดำลงไปรวมด้วยให้ได้ครบสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ชั่งรวมกันไปเลยค่ะนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ผลไม้เอ่อแต่อย่าให้เยอะมากนะเพราะว่ามันจะไปทุ่นเอ่อ ถ่วงน้ำหนักเค้กค่ะนะคะ เอาแค่พอประมาณเกินได้สองร้อยเอ่อหกสิบกรัมอะไรประเภทนี้เกินได้ค่ะหรือขาดได้ ขาดเกินสิบกรัมอ่ะพี่แมวให้สิบกรัมแล้วกันนะ เพราะเดี๋ยวเออเราจะต้องเอาไปอบเหล้ารัมอีกเดี๋ยวเหล้ารัมจะไม่พอนะคะ อ่ะมาดูกันค่ะเดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมอย่างอื่นผสมเข้าไปนะ มา เราจะใส่เหล้ารัมลงไปนะคะ อ้าว เปิดยากซะอีกดูสิ <laughs> อ้าว ตายแล้วลืมเปิดฝา เหล้ารัมนี่หอมมากนะท่านผู้ชม ยิ่งหมักนานยิ่งหอมเลยแหละค่ะ พี่แมวเคย เอ่อ ใช้เหล้ารัมทำ เอ่อ ช็อก เอ่อ หน้านิ่มเนาะ หอมมาก อ่า อันนี้ก็ใส่เหล้ารัมลงไป แล้วก็ตามด้วย <coughs> น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง น้ำส้ม อ่า น้ำส้มก่อนละกัน น้ำ พี่แมวใช้น้ำส้มซันควิกนะคะ น้ำส้มเข้มข้นค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเดี๋ยวเราจะตามด้วยน้ำผึ้งค่ะ นี่คือน้ำผึ้ง มันจะทำให้ เอ่อ อะไรอะ เหล้ารัมหอมขึ้นด้วยนะ น้ำผึ้งอะ ใส่ลงไปเลยนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาคนให้เข้ากันค่ะ พูดแล้ว เออ เออ ตอนผสมนี้ท่านผู้ชมจะบอกเลยนะคะ ว่ากลิ่นเหล้ารัมหอมมาก ทั้งๆที่เป็นคนไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ แต่เหล้ารัมนี่หอม มา มาผสมให้เข้ากันนะ เห็นไหมคะ น่ะ จะมีเหล้ารัมอยู่ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาผสมคลุกเคล้าให้เข้าเข้ากันทั่วๆเลยนะคะ เพราะผลไม้แห้งเขายังแห้งอยู่เนาะ ยังไม่ ยังไม่นิ่มพอที่จะดูดซึม เอ่อ เอ่อ น้ำของเหล้ารัมเข้าไปได้นะ ฉะนั้นเราจึงต้องหมักไว้ หนึ่งถึงสาม วันนะ ถ้าใช้เร่งด่วนเลย หนึ่ง วัน อ่ะ ให้หนึ่งคืน หนึ่งคืนนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากให้หอมมากๆ อร่อยๆ สามคืนค่ะนะคะ หนึ่งคืนเนี่ยไวไปค่ะ เราก็จะคนให้เข้ากันจนทั่วนะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บใส่กล่องกันค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมคะ สีสันเห็นไหมคะ สวยน่าทานมาก แล้วก็เงาด้วยใส่น้ำผึ้งเข้าไปยิ่งเงาใหญ่เลยค่ะท่านผู้ชม หอม หอมมากค่ะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวพี่แมวจะเก็บใส่กล่องนะ ใส่กล่องพลาสติกแล้วนำไปแช่ตู้เย็นนี่นะคะ กล่องของพี่แมว ใส่กล่องเพื่อสะดวกเวลาเราจะนำมาคนน่ะ เราไม่จะได้ไม่ต้องเปิดฝากล่อง ใช้วิธีเขย่าเอา เพื่อที่จะให้เขา เอ่อ ข้างล่างขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะ เพื่อที่จะให้เขาทั่วๆ พี่แมวจะหมักเข้าตู้เย็นช่องธรรมดาไว้สามคืนนะคะ แต่ละคืนนะคะ หรือแต่ละวันก็ได้นะ แต่ละวันเนี่ย ก็เอากล่องเนี่ยออกมาเขย่าเขย่าเพื่อให้ผลไม้เนี่ยเขากระจายตัวและผสมกัน เอ่อ น้ำเหล้ารัมนะ แล้วเขาก็จะทั่วถึงกัน แต่ละวันนะคะ แต่ถ้าเกิดใครต้องการทำด่วนก็แช่ไว้หนึ่งคืนค่ะนะคะ แต่พี่แมวไม่เร่ง พี่แมวแช่ไว้เลยสามคืน พอเปิดออกมาคืนที่สามเนี่ยจะหอมหอมหอมมากเลยแหละท่านผู้ชม เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่แมวจะเตรียมปิดฝาและนำเข้าตู้เย็นนะคะ ใครจะไม่แช่ตู้เย็นก็ได้นะ ก็แล้วแต่นะคะ ไม่แช่ก็ได้นะ อือฮึ ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา เพราะเราหมักเหล้ารัมเอาไว้แล้ว อือฮึ แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วกันนะคะ สำหรับผลไม้ที่เหลือนี่จะเก็บไปแต่งหน้านะคะ อย่าลืมเก็บผลไม้ไว้แต่งหน้าด้วยนะ นี่พวกผลไม้ที่เหลือเนี่ยค่ะ เก็บไว้แต่งหน้าให้สวย อันนี้เป็นผลไม้เชื่อมอบแห้งนะคะ แล้วแต่ใครต้องการยี่ห้ออะไรนะ สีสันก็มีสีแดงเนี่ยค่ะ สีเขียวนะคะ และสีเหลืองเขาตัดกันด้วยนะ ถ้าเกิดสีเหลืองมะม่วงใครไม่มี ก็ใช้สับปะรดแทนได้ค่ะ นะคะ
สวัสดีครั้งค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะมาทำตัวเนื้อเค้กนะคะเอ่อวิธีการแช่ผลไม้นะคะ หรือหมักผลไม้ที่จะทำฟรุ๊ตเค้กสำหรับคริสต์มาสพี่แมวก็ได้บอกไปแล้วเนาะเดี๋ยวมาครั้งนี้เราจะมาทำเนื้อเค้กกันค่ะนะคะ ไปติดตามส่วนผสมกันค่ะ
อ่ะเราจะมาดูส่วนผสมของตัวเค้กกันนะคะ อันนี้จะเป็นเนยนะคะ พี่แมวใช้เนยเค็มเลยนะคะ เนยสดรสเค็ม ใครจะใช้รสจืดก็ได้แล้วก็เพิ่มเกลือนะคะ อันนี้จะต้องเป็นเนยที่ละลายนะคะ คือว่าละลายนิ่มเย็นนะคะ อ้าว แล้วก็มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ ผงฟู น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง ไข่ไก่ แล้วก็นี่นะคะ ก็จะเป็นลูกจันทร์บด แล้วก็เป็นอบเชยบดนี่นะคะ ขวด เดี๋ยวพี่แมวให้ดูนี่นะคะ เขาจะเขียนว่ากาว กราว นัทแม็กนะคะ แล้วก็นี่ กราวชินิมอนค่ะนะคะ ตัวนี้ นัทแม็กนี่คือว่าลูกจันทร์บดเห็นไหมคะ ตัวหนังสือภาษาไทยลูกจันทร์บด แล้วก็นี่ ตัวหนังสือภาษาไทยก็มีนะคะ อบเชยบดค่ะนะคะ มาค่ะท่านผู้ชมคะจะให้ดูลักษณะเนยนะคะ นี่นะคะ เราใช้พายเนี่ยจิ้มลงไปนะคะ สามารถตัดเขาได้นะ แสดงว่าเขานิ่มแล้วนะ อ่า ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย ถ้าเกิดตัดลงไปจิ้มลงไปแล้วยังแข็งแข็งอยู่ไม่ได้ แต่อันนี้นิ่มแล้วค่ะนะคะ เราตัดเขาได้แล้วนะ อ่า จากนั้นเราจะมาตีกันนะคะ พี่แมวใช้ Electric Hand นะวันนี้ มาค่ะ นี่นะคะ พี่แมวจะใช้ Electric Hand ตีจนกว่าเนยเนี่ยจะเปลี่ยนสีนะคะ จากสีเข้มๆให้กลายเป็นสีอ่อนนะคะ เป็นอันใช้ได้
นี่นะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูสีที่เขาเข้ม เขาจะเข้มประมาณนี้นะคะ อันนี้เขาอ่อนแล้ว จากนั้นเราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ทั้งน้ำตาลทรายแดงและก็น้ำตาลทรายขาว นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำตาลทรายแดงเนี่ยเขาจะเม็ดใหญ่หน่อยนะ เพราะว่าเราจะต้องใช้วิธีการตีนานพอสมควรเนาะพี่แมวขอคนให้เขาเข้ากันก่อน เพื่อที่เขาจะได้ไม่กระจาย จะได้ตีง่ายๆนะคะ จากนั้นตีให้น้ำตาลกับเนยผสมเข้ากันดีนะคะ หรือจนกว่าน้ำตาลละลายเข้ากันดี ตีต่อเลยค่ะ พี่แมวใช้ตีแค่เบอร์สองนะ เดี๋ยวเข้ากันดีแล้วกลับมาดูใหม่นะคะ อ่ะ มาค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วพี่แมวก็จะตีไข่นะคะ ไข่ไก่เบอร์สองสองฟองนะคะ ตีให้เข้าเข้ากัน เหมือนตีไข่เจียวอะค่ะ อ่า ประมาณนี้เนาะ แล้วเราจะค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ทีละนิดเปิดสปีดต่ำนะคะ อ่า พอเขาเข้ากันแล้วเราก็ใส่อีกรอบนึง ท่านผู้ชมจะใส่ไปทีเดียวนะคะ เพราะว่าเนยน้ำตาลไข่เดียวเขาจะไม่เข้ากัน เขาก็จะเป็นลิ่ม แต่ไม่มีปัญหานะคะ พอเราใส่แป้งเข้าไปแล้วมันก็จะหายเป็นลิ่มนะคะ แล้วค่อยๆตี ใช้สปีดเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองก็พอค่ะนะคะ อ้าวเอาแค่พอเข้ากันนะ ไม่ต้องตีนานค่ะ ปาดขอบอ่าง ปาดขอบอ่างอีกครั้งนะคะอ้าว นี่ เดี๋ยวให้ดูว่าจะได้ลักษณะไหน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นแบบนี้ เอาละ จากนั้นเราก็จะมา ร่อนแป้งนะคะ แล้วก็ผงฟูใส่นะ นี่ผงฟูนะคะ ใส่ไปในแป้งเลย เดี๋ยวเราจะร่อนใส่ทีละครึ่งก่อน ใครจะร่อนไว้ต่างหากเลยก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว มือนะคะ อย่า อย่าดราม่านะคะ ทำทานเอง ทำให้ท่านผู้ชมดู อ่า โอเค จากนั้นคนให้เข้ากันก่อนนะ เดี๋ยวจะฟุ้งค่ะ คนให้เข้ากันนิดหน่อย แล้วก็ใช้เครื่องตีต่อได้เลย พี่แมวเห็นสูตรเมืองนอกบางคนคะ บางท่าน ที่เป็นเชฟเนี่ย เขาไม่ตีไม่ใช้เครื่องเอ่ออิเล็กทริกเลยนะคะ เขาใช้มืออย่างเดียว อ่ะมาเราเบาๆนะคะ แค่นี้พอค่ะ อย่าตีนาน เดี๋ยวเหนียวข้น เค้กจะแน่นค่ะ อ่ะ อันที่สองร่อนต่อไปเลย อันนี้ทำทานคนเดียวนะคะ <laughs> อยากทาน อ่า โอเค มา ปาดขอบอ่าง บางทีเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็สำคัญนะคะท่านผู้ชม อย่างการปาดขอบอ่างแล้วก็ผสมแป้งก่อนเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้แป้งฟุ้งด้วยนะคะ อ้าว มาตีแป๊บเดียว เลขสองพอค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมไม่ยุ่งยากพอแล้วค่ะแค่นี้ ไว้ตรงนี้ก่อน นี่นะคะ มา ปาดขอบอ่าง เห็นแป้งติดติดขอบอ่างไหมอย่าไปซีเรียสพี่แมวไม่ซีเรียสเดี๋ยวเราผสมด้วยพาย แบบนี้ นี่ค่ะ เนื้อจะเป็นแบบนี้เลยนะเห็นไหม แสงอาจจะจ้าไปเนาะเพราะพี่แมวเปิดหน้าต่างตอนนี้กลางวันอยู่แสงแดดดีจังวันนี้ นี่ เนียนสวยเอาละเราจะมาใส่ผลไม้ นี่นะคะผลไม้ที่พี่แมวหมักเขาเอาไว้ ตอนหมักนะคะ เอ่อเอ่อพี่แมวหมักสามวันเนาะพอวันรุ่งขึ้นจากวันแรกพอวันรุ่งขึ้นพี่แมวก็จะมาเขย่านะคะเขย่าให้เขาทั่วกลับด้านล่างขึ้นข้างบนนะคะเพื่อที่เขาจะได้ดูดซึมเอ่อเหล้ารัมไปได้ทั่ว พี่แมวจะเขย่าทุกวันค่ะ ตอนที่หมัก มาเลยมาเลยมาดูผลไม้กัน นี่ค่ะหน้าตาโอ้โหเปิดมาหอมมากท่านผู้ชมหอมเหล้ารัมมากค่ะนะคะอ่า พี่แมวจะผสมนี่นะคะ อบเชย ไปในผลไม้ แล้วก็ ผงลูกจันทร์บด นะคะ คนให้เข้ากัน เอ้ย ผิดผิดผิดมาคนให้เข้ากัน ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะผงอบเชยกับผงลูกจันทร์บด แต่ว่าสูตรฝรั่งบางคนเขาใส่เพราะเขาจะได้รสชาติที่แบบ หอมละค่ะแบบแบบสไตล์ฝรั่งเลยนะอ่าจะบอกให้รู้ อ่า นี่ จากนั้นพี่แมวจะใส่ผลไม้ลงไปในแป้งเลยนะคะ พี่แมววอร์มเตาไว้แล้วนะอ่า สังเกตไหมคะว่าทำไมพี่แมวไม่มีเหล้ารัมเหลือเลย บางคนเขาใส่เหล้ารัมไปเยอะเหล้ารัมเขาก็จะเหลือ อ่าใส่ คนค่ะใช้พายนะคะ ไม่ต้องคนนานไม่ต้องคนเยอะเอาแค่พอเข้ากันพอ
นี่ค่ะ สวยไหม อู้สีสันสวยงาม เอาละค่ะ เดี๋ยวไปใส่พิมพ์กันนะ มาดูค่ะ ท่านผู้ชมคะ พี่แมวลืมเปิดกล้องอ่ะ ขอโทษด้วยนะคะ โอ้โห ตอน อีกแล้วอ่ะ ถ่ายอยู่คนเดียวนะคะ ลืมเปิดกล้องทุกที เดี๋ยวพี่แมวอธิบายก่อนนะคะ อันนี้พี่แมวใส่เค้กลงไปในพิมพ์แล้วเนาะ พิมพ์นี้พี่แมวใช้พิมพ์หนึ่งปอนด์นะ อ่ะ นี่ค่ะ พี่แมวใช้พิมพ์กุด้วยกระดาษไขทาเอ่อทาทาเนยกุด้วยกระดาษไขแล้วก็ทาเนยอีกรอบหนึ่งนี่นะคะ ใส่ออกมาได้เท่านี้นะ เกือบเต็มเหมือนกันนะคะ เค้กหนึ่งปอนด์พี่แมวไม่ได้เปิดหน้ากล้องต้องขอโทษด้วยนะคะ มาค่ะท่านผู้ชมคะเค้กพี่แมวสุกแล้วนะคะ นี่นะคะ สามสิบนาทีแรกพี่แมวรองด้วยถาดนี้นะคะ แล้วพี่แมวก็เอาตะแกรงเนี้ยที่เอ่อรองก้นเอาไว้กันไหม้นะคะ พี่แมวเอาออกแล้วก็อบต่ออีกสามสิบนาทีนะ ก็เป็นประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือหกสิบนาทีนะคะ สุกแล้วเดี๋ยวจะมาจิ้มให้ดูว่าเขาจะไม่ติดนะ <coughs> นี่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เศษเค้กเล็กน้อยๆนี่อย่าไปตกใจนะคะ คือเขาไม่ติดเป็นน้ำ ติดเป็นเศษอย่างนี้หมายถึงว่า คือว่าความอะไรอะ เอ่อ ไอ้ฟรุตนะคะ เค้กฟรุตคือผลไม้นะคะ นะคะ เอาละ เดี๋ยวพี่แมวก็จะไปทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็เอาออกจากพิมพ์นะคะ ค่ะ พี่แมวก็เอาออกจากถาดนะ เอามาวางไว้บนตะแกรง ทิ้งไว้เขาเย็นแล้วเดี๋ยวค่อยมาเอาออกจากพิมพ์กันนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ทิ้งไว้บนแร็กสักแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเอ่อกลับคว่ำหน้าแล้วก็เอากระดาษออกแล้วค่อยเอาวางไว้บนแร็กเพื่อที่จะให้เขาเย็นนะคะ มาค่ะ ท่านผู้ชมคะมาดูเทคนิคของพี่แมวที่จะทำให้เอ่อขนมของเราข้างในเกิดความมอยเจอร์นะคะ พี่แมวออกจากพิมพ์แล้วนะ ขณะที่อุ่นๆอยู่ อันนี้เป็น cling film นะคะ นี่ พี่แมวจะเอามารับหรือจะเอามาห่อขนมเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะให้ข้างในเขาเนี่ยมีความเก็บความมอยเจอร์เอาไว้เยอะๆนะคะ นี่เค้กยังอุ่นๆอยู่นะคะ นี่ค่ะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่แมวจะรับเลยนะคะ เทคนิคนี้ใช้มานานแล้วค่ะนะคะ ตอนอยู่อังกฤษใช้เทคนิคนี้แหละ ปิดขนมเลย
ปิดเลยนะคะ ไม่ให้อากาศเข้า ปิดขณะอุ่นๆ เพื่อที่จะเก็บความ moisture เอาไว้ นี่นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ทิ้งให้เขาทิ้งเอาไว้จนเย็นนะคะ หรือใครจะเก็บใส่กล่องก็ได้ค่ะ พี่แมวก็จะเก็บใส่กล่องไว้นะ นี่ค่ะ ดูข้างล่างสิคะ ดูสิคะ ผลไม้ร่วงมาอยู่ข้างล่างเต็มเลยค่ะ นี่นะคะ เก็บใส่กล่องเอาไว้ จนกว่าเขาจะเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะมา เอ่อแต่งหน้ากันค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ จะทำให้เขาเกิดความ moisture หรือถ้าเกิดใครไม่ wrap ด้วย cling film จะใส่กล่องอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ แต่ต้องแบบซีลกล่องเนี่ย คือไม่ให้ลมเข้าเลยนะ ก็จะเก็บความ moisture ไว้เยอะ นี่คือเทคนิคง่ายๆค่ะ ไปแล้วค่ะ รอจนเย็นเดี๋ยวค่อยมาแต่งหน้ากันค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมคะ พี่แมวก็ได้เวลาแล้วนะคะ เค้กเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะคะ แล้วเราก็จะมาแต่งหน้าค่ะนะคะ ใส่นี่ค่ะ กีวี สีเขาสวยเนาะ เออ เดี๋ยวบอกก่อน ถ้าเกิดใครมีเหล้ารัมที่แช่ผลไม้เหลือเอา เอาเคลือบหน้าได้เลยนะคะ แต่พี่แมวไม่มีเหลือนะ เอาชิ้นใหญ่ๆดีกว่าเนาะ นี่ อ้าว เชอร์รี่ค่ะ แต่งไปแล้วกันให้สีสวยๆ มากไปไม่ดี เดี๋ยวจะเยอะ มา
ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเราจะมาเคลือบด้วยเจลเคลือบผลไม้กันนะคะ พี่แมวทำไว้แล้วนะ มีคลิปอยู่นะคะ ชื่อคลิปว่าวิธีทำเกลนะคะ เจลเคลือบผลไม้ ตามชื่อที่ขึ้นสีเหลืองๆนี่เลยนะคะ ท่านผู้ชมสามารถพิมพ์เข้าไปดูได้เลยค่ะนะคะ ทำไว้ใช้เองค่ะ ไว้ใช้เคลือบผลไม้เวลาแต่งหน้าเค้กหรือหน้าขนม จะทำให้ผลไม้ของเราผลไม้แห้งอ่ะ เขาจะใสขึ้นสวยขึ้นเดี๋ยวพี่แมวจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าเวลาเราทาเจลเคลือบผลไม้เข้าไปแล้วอ่ะ มันจะสวยยังไงนะ ตามร้านเบเกอรี่ก็มีขายนะคะ แต่พี่แมวคิดว่าทำเองประหยัดกว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ประจำนะ ถ้าเกิดเราใช้ประจำก็ ไม่เสียเวลาทำก็ไปซื้อตามร้านเบเกอรี่ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ ข้อแตกต่างกันค่ะ
เอาละสวยแล้วค่ะ พี่แมวพอใจแค่นี้นะคะ อ่ะ ให้ท่านผู้ชมดู ความสวยงาม แล้วถอดถุงมือก่อนนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ผลไม้ด้านข้างก็มี เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่หน้าขนมนะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นผลไม้ด้านข้าง ด้วย ด้านก้นด้วย อ่ะ แล้วมาดูใกล้ๆ เดี๋ยวพี่แมวให้ดูใกล้ๆ เป็นไงคะ พอเราเคลือบ ตัวนี้เข้าไปนะคะ เดี๋ยวพี่แมวจะหยิบให้ดูตัวที่ไม่ได้เคลือบจะต่างกันไหม นี่เห็นไหมคะ เทียบกันดู ตัวที่เคลือบนี่จะใสสวยเงา ตัวนี้ไม่ไม่เงาเท่าไหร่นะคะ นี่แหละค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามง่ายๆสไตล์ที่บ้านกับพี่แมวนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับ สำหรับเอ่อฟรุตเค้กคริสต์มาสเก็บไว้สองวันหรือสี่สิบแปดชั่วโมงนะคะ จะอร่อยมาก ลองทำดูนะคะ ง่ายๆสไตล์ที่บ้านกับพี่แมวค่ะ